One two สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่างเก่งบาดาลเกิดมาเจาะทั้งหลายแหล่ทุกคนทุกท่านครับผม เริ่มสับสนตัวเองแล้วนะครับ เอ่อตกลงจะเป็นพี่ไข่สายสี่หรือช่างเก่งบาดาลครับผม ก็ อ่า two in one ครับผมอยู่ในตัวคนเดียวกันครับผม ก็แน่นอนครับผม ที่มาของชื่อครับผม พี่ไข่สายสีนี่สีแน่นอนครับผม ถ้าได้จับสีได้จับกระแทกครับผมน้ำไม่แตกพี่ไข่ไม่ยอม เรามาดูกันครับบ่อนี้ตำนานบ่อนี้จะเป็นยังไงครับผม แล้วช่างเก่งบาดาลเป็นยังไง โอเคครับผมอ่าคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมครับผม ถ้าได้เจอหนังหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเจอกันละ รับรองน้ำบานแน่นอน ครับผมเอ่อเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะครับ เดี๋ยว วันนี้พี่ไข่ก็ให้ดูแค่ไข่นะครับผม เดี๋ยวไม่นานเกินรอครับผม เดี๋ยวเอารถขึ้นมาจัดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นบ่ออาถรรพ์ครับผม เป็นบ่อเขาเรียกว่าบ่อในระดับตำนาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ทั้งลูกค้าที่รอติดตาม ติดตามช่างเก่งบาดาลแล้วก็เรียกใช้แล้วก็รอใช้บริการของช่างเก่งบาดาลครับผมพี่ไข่สายสี่ครับผมยินดีรับใช้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ช่างเจาะด้วยกันครับผม ครับขอบคุณมากครับผม